ผมก็ดีใจนะครับ โครงการนี้เรามาถูกทางนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เกณฑ์การคัดเลือกของเราเนี่ยค่อนข้างจะ เป็นเกณฑ์ที่สำคัญ เพราะเรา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 เลือกจากคนที่สมัครใจทำงานนะครับ ซึ่งต้องเสียสละการทำงาน เพราะทุกทุกท่านที่มาบรรยายที่มาสรุปวันนี้ผมคิดว่าท่านมี มีจิตวิญญาณในการทำงานเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันก็ได้เห็นหลาย ๆ อย่างว่าการทำงานที่ท่านได้เริ่มทำงานลักษณะเป็น team building ขึ้นมาเนี่ยเป็นมันเกิดประโยชน์ต่อการทำงานนะครับ ท่านนายกท่านปลัดก็ต้องฟัง เจ้าหน้าที่ที่ทำงานมากขึ้นนะฮะมันเป็นการทักษะในการทำงานในการบริหารงานนะครับ ประเด็นที่อยากฝากไว้ก็คือที่ท่านท่านท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านสมพรได้พูดถึงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญก็คือในเรื่องของความยั่งยืนนะครับ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะทำได้ในลักษณะที่ว่า เป้าหมายสุดท้ายของเราก็คือในเรื่องของแผนนะฮะ แผนพัฒนาเด็กและเยาวชนและครอบครัวในชุมชนเนี่ยเราจะเราจะทำอย่างไร ซึ่งก็มีแนวทางมีอะไรอยู่แล้วที่ท่านอาจารย์ทรงพลได้พูดถึง เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมา reshape แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของวิชาการเข้าไปนะครับ และในส่วนของอบตต้นแบบใน แปด แห่งเนี่ยผมก็มีความยินดีนะฮะอยากจะเรียนเชิญท่านเป็นวิทยากรของเราด้วย ในเรื่องของการ พัฒนาในเรื่องของเด็กและเยาวชนนะครับจากประสบการณ์ความรู้ของท่านนะครับ ผมจะขอเรียนเชิญท่านหลาย ๆ ท่านมาเป็นวิทยากรให้เราในหลักสูตรของนักพัฒนาชุมชนนะครับ นักบริหารการศึกษานะครับ แล้วก็หลักสูตรอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อที่จะ จุดประกายให้กับองค์กรท้องถิ่นอื่น ๆ ได้มาร่วมตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนก็คือว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะฝากไว้ที่ สันนิบาต สมาคมอบตนะฮะให้ช่วยเผยแพร่นะครับ เดี๋ยวเราจะประสานให้ว่าให้ทางสมาคมอบตได้เผยแพร่การทำงานในเรื่องของการพัฒนาชุมชน แล้วก็เด็กและครอบครัวในจากประสบการณ์ของโครงการนี้ฮะให้ท่านมาเล่าให้ทางสันนิบาตเทศบาลแล้วก็อบตฟังนะครับ อันนี้ก็จะเกิดประโยชน์เพราะเขาจะมีการประชุมกันเป็นรอบ หมุนกันไปตามภูมิภาคต่างๆ อันนี้มันจะเกิดประโยชน์จากการที่จะขยายผลแล้วก็การสร้างเครือข่ายครับ ขอบพระคุณท่านนะ